เข้าสู่ช่วง D Showcase นะครับวันนี้มาติดตามความเคลื่อนไหวในแวดวงสมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์มือถือกันบ้างว่ามีการก้าวหน้าไปถึงไหนแล้ว วันนี้มีสมาร์ทโฟน สอง รุ่นมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเป็นโทรศัพท์มือถือ ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนจากค่าย HTC จะมีรุ่นอะไรบ้างและมีจุดเด่นอะไรบ้างนั้น ไปติดตามจากผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเรา ซึ่งได้ทดลองใช้ทั้งสองรุ่นมาแล้ว นั่นก็คือคุณแพทนั่นเอง สวัสดีครับคุณแพทครับ
สวัสดีครับ
ครับพบกันวันนี้อีกแล้วกับสมาร์ทโฟนนะครับสมาร์ทโฟนรุ่นที่คุณแพทนำมาให้ท่านผู้ชมได้รู้จักวันนี้เนี่ยนะครับ
ครับผม อืม
มาจากค่ายอะไรแล้วก็ชื่ออะไรบ้างครับ
ครับ ค่าย H ก็คือตอนวันนี้มาจากค่าย HTC นะครับตอนนี้ก็คือ
ครับ
HTC เนี่ยพยายามทำตลาดอยู่ในตลาดระดับ high-end เป็นหลัก แล้วก็มันจะมีส่วนที่เป็นตลาด
อืม
high-end กับตลาดที่เป็นระดับกลางนะครับ
ครับ
วันนี้จะพูดถึงตัวสมาร์ทโฟนที่อยู่ในระดับ high-end กัน
อืม
นะครับ ก็คือจะมีก่อนหน้านี้ HTC เคยออก HTC One เอ็ม แปด ออกมาเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา
ใช่ใช่ ครับ
ก็ถือถือเป็น flagship ของปีนี้ของเขา
ครับ
แล้วก็ไอ้สองรุ่นนี้ก็คือเหมือนแบบเป็นรุ่นที่ต่อยอดออกมา แล้วก็คือตัวหนึ่งเนี่ยจะอยู่ระดับราคาที่ต่ำกว่าเล็กน้อยและอีกตัวหนึ่งก็มีการเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นมา
อืม ครับ
แล้วก็ทำให้ระดับราคาเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึง
อืมน่าจะเป็นกลยุทธ์ในการกระตุ้นตลาดช่วงปลายปีใช่ไหมแล้วก็ยิ่งจะเข้าสู่ช่วงหน้าเทศกาลแบบนี้เนี่ยนะครับ
นะครับ อืม ใช่ใช่ก็ ครับผม อืมก็คือทั้งสองรุ่นเนี่ย ตัววันนี้ก็คือมีตัว HTC One อี แปด
อืม
นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Butterfly สอง
อ๋อครับ
นะครับก็คือไอตัว One อี แปด เนี่ย ตอนนี้วางจำหน่ายแล้วในประเทศไทยนะครับ
อืมครับ
แล้วก็คือระดับราคาจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท
อืมก็ลดลงมานิดนึงครับ
ลดลงมา จากตัว HTC One เอ็ม แปดที่อยู่ประมาณ
ครับ
สองหมื่น กลางๆ สองหมื่น ต้นๆนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว HTC Butterfly สอง
อืมครับ
ตัวนี้ยังไม่วางจำหน่ายในประเทศไทยแต่ว่าเพิ่งเปิดตัวที่เมืองที่ญี่ปุ่นไปเมื่อสักกลางเดือนสิงหาคม
อืม อ๋อครับ ครับเดี๋ยวเมืองไทยก็คงจะมีมาขายใช่ไหม
นะครับ ก็คือเข้ามาขายในภายในภายในปีนี้
อ๋อแต่ก็บอกแล้วว่ามีขายในเมืองไทยแน่นอนแต่รุ่นนี้ก็คือจะมีระดับแล้วก็ราคาสูงกว่ารุ่นอื่นๆใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ อืม ก็คือตัว Butterfly สอง เนี่ยอาจจะตอนนี้ที่คาดการไว้ก็คืออาจจะมาแทนที่ตัวราคา
อืม ครับ
One เอ็ม แปด เดิมแล้วก็ปรับราคา
อื
เอ็มแปด
ม
ลงมานิดนึง
ลงมา
ใช่นะครับ
ครับเพราะว่าถ้าขายสูงกว่านี้เนี่ยก็จะเป็นโอ้โหพรีเมียมมากไปแล้วนะครับเพราะว่านี่ก็ถือว่าอยู่ในระดับเรียกว่า
อืมใช่
high-end แล้วตัวเครื่องที่เอามาอีกเครื่องหนึ่งก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางจนถึงบนเลย
ครับผม ใช่ มันก็จริงๆ
ครับ
คือตัวสเปคภายในของทั้งสามรุ่นเนี่ย
อืม
คือเป็นแบบเดียวกันหมด
อ่า
นะครับ เพียงแต่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนตัววัสดุที่ใช้ปรับเปลี่ยนฟีเจอร์ฟังก์ชันที่แบบ
อ๋อ ครับ
ตัวฮาร์ดแวร์ให้มันดูแตกต่างกันไปนะครับทีนี้โอเค
อืมเอาล่ะมาดูแต่ละรุ่นดีกว่าว่าจะมีคอนเซปต์ที่แตกต่างกันยังไงบ้าง
เราจะมาเริ่มกันจากตัว ตัวอีแปด ที่ตอนนี้วางขายแล้วก่อนนะครับ
ครับ
ตัวอี
ครับ
แปด เนี่ยจะมาก็คือรูปด้วยดีไซน์ก็คือจะคล้ายๆกับตัว One เอ็ม แปด
ใช่
นะครับ
เรียกว่าเหมือนกันคล้ายคลึงกันค่อนข้างมากนะครับ
ใช่เพียงแต่ว่าตัว เอ็ม แปด เนี่ยมันจะเป็นวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมแต่อันนี้จะเปลี่ยนเป็นโพลีคาร์บอเนตแล้วนะครับ
ครับ อ๋อแล้วตัวนี้ล่ะฮะ อ๋อ
ก็คือจะคล้ายๆกับตัว
ครับครับ
HTC Desire แปดหนึ่งหก
ครับ
อะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าตัวการประกอบอะไรเงี้ยก็คือยัง
อืม ครับ
ยังคงชื่อชั้นของตัว Series วันอยู่
อื้อฮืองานประกอบเนี้ยบแน่นอน
นะครับ
ไม่มีเสียงกรอบแกรบ
ใช่
ขอเอ่อดูข้างหลังอีกทีหนึ่ง
นะครับ อืม ครับผม
เป็นวัสดุเดียวกันกับ iPhone ห้า ซี ไหมฮะข้างหลัง ใกล้ๆกันไหมโพลีคาร์บอเนต
อ่าใกล้ๆกันใช่
น่าจะมีคุณสมบัติแล้วก็ความคงทนยืดหยุ่น
ความเหนียวอ่าฮะ
อ่าค่อนข้างสูงเหมือนกันครับ
ครับผมแล้วก็ทีนี้อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Butterfly สอง
ครับ อ่ามาให้ดูกันเลยนะขนาดพอๆกันนะ
นะครับ ก็คือจะ ขนาดพอๆกันแต่ว่าตัวขอบของตัว Butterfly สองเนี่ยจะเล็กกว่า
ครับ อืม ครับ
นะครับอือหือ
นี่ อาจจะเห็นขนาดขอบนะครับ Butterfly สอง จะน้อยกว่าอ่าเล็กกว่านิดหนึ่งพื้นที่นะครับ
ใช่
จอเท่ากันไหมครับสองรุ่นนี้
ตัวขนาดหน้าจอเท่ากันที่ ห้าจุดห้า
อืม
ห้าจุดห้า ห้า นิ้วนะครับอือหือแล้วก็ความละเอียดเป็น
ครับห้านิ้วครับ
Full เอช ดี เหมือนกันตัวเนี่ยจะสังเกตว่าข้างบนข้างบนข้างล่างก็จะมีลำโพงอยู่เป็นตัว
ครับ ครับ
BoomSound ของ เอช ที ซี
อ๋อ นี่นะฮะ
นะครับ
นี่จุดขายเลย BoomSound
ที่ เป็นจุดขายกันอ่าฮะตัวกล้องหน้าทั้งสองรุ่นมาพร้อมกล้องหน้าความละเอียด
ครับ
ห้า ล้านพิกเซล
ครับ
นะครับ แล้วก็ตัวฟังก์ชันที่ HTC เคยนำเสนอไปแล้วใน เอ็ม แปด ก็คืออย่างตัว Motion Launch ที่เราสามารถใช้นิ้วแตะหน้าจอเพื่อเรียกหน้าจอได้นะครับ
ครับ อืม ปึ๊บปึ๊บ
หรือว่าอีกกรณีหนึ่งก็คือเราสามารถใช้นิ้วลากเพื่อเข้าหน้าจอตัวแสดงข้อมูล อันนี้เป็นตัวหน้ารวม
อืม
พวกฟีดต่างๆนะครับ
ครับ
อะไรอย่างนี้ก็ยังก็ยังมาอยู่เช่นเดียวกับในตัว เอ็ม แปด
ครับ
นะครับ แล้วก็ทีนี้มาดูความต่างของตัว อี แปด แล้วก็ตัว Butterfly สอง นะครับ
ครับ
ตัว อี แปด เนี่ยถ้าสังเกตดูเราจะพบว่าตัวเครื่องเนี่ยมันไม่สามารถถอดฝาหลังได้นะครับตัวช่องใส่ซิมการ์ดกับช่องใส่
อืม
micro SD card เนี่ยจะอยู่ด้านข้าง
อืม
ก็คือยังต้องใช้เข็มจิ้มซิมอยู่เหมือนเดิมนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็
ครับ
ตัวข้างหลังจากเดิมเราจะเห็นกล้องในตัวที่ เอ็ม แปด ก่อนหน้านี้เป็นสอง
ครับ
กล้องนะครับ
เออ
แต่พอลดสเปคลงมาเป็นตัว
ครับ
อี แปด เนี่ยจะเหลือกล้องตัวเดียว
ก็ตัดออก
แต่ว่าเปลี่ยนกล้องจากตัว สี่ Ultra Pixel
ครับ
ที่มันโดดเด่นในเรื่องการถ่ายภาพแสงน้อยเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นตัว
อืม
สิบสาม ล้านพิกเซลแทน
อื
มันก็เลยทำให้ได้ภาพที่คมชัดขึ้นนะครับแต่ว่าก็จะโดนตัดลูกเล่นอย่างตัวพวก
ม ครับ ครับ
Duo Camera ที่เหมือนหมายถึงว่าถ่ายแล้วก็เอาภาพมาซ้อนกันเป็นสามมิติ
อืม มีมิติ อ๋อ ครับ
นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็มีไฟแฟลชปกติ
ตัวนี้คือช่องไฟแฟลชนั่นเองครับ
ใช่แล้วก็มีพอร์ต ยู เอส บีพอร์ตช่องเสียบหูฟังนะครับ
ครับ ครับ
นี่อ่าฮะ
ปุ่ม power อยู่ข้างบน
ปุ่ม power อยู่ข้างบนใช่
อ่าอ่า ออกแบบได้อย่างสวยงาม
แล้วก็ในส่วนของ
ครับ
Butterfly สอง เนี่ย ด้านหลังก็คือยังมีกล้องอยู่สองตัวเหมือนเดิม
ครับ ครับ
นะครับ เพียงแต่ว่าอันนี้ก็จะเปลี่ยนกล้องเป็นตัว สิบสาม ล้านพิกเซลทั้งคู่
อืม โอ้โห
นะครับ
ครับ
ก็คือมันจะให้ความแตกต่างจากตัว เอ็ม แปด ตรงที่ถ่ายภาพได้ความละเอียดชัดขึ้น แต่ว่าในแง่ของการถ่ายภาพในพื้นที่แสงน้อยเนี่ย
อืม
ก็จะด้อยลงไป
อืมสู้ไม่ได้ครับ
นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีตัวแฟลชที่เป็นแฟลชคู่นะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าสัมผัสวัสดุตัวสีขาวเนี่ย
ครับ
ตัววัสดุสีขาวอันนี้จะมีการเคลือบสารพิเศษ แล้วก็เวลาสมมติเลอะอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้น้ำลูบเช็ดได้นะครับ
ครับ อืม อ๋อครับ
แต่ว่านอกจากตัวสีขาวเนี่ยตัวนี้ก็จะมีสี แดงกับสีน้ำเงินด้วย แต่ว่า
โอ้โห
วัสดุมันจะเป็น glossy คล้ายๆกับตัวนี้ที่มันจะเป็นเงาเงา
ครับ ก็ค่อนข้างจะมันเงา แต่ว่ายกเว้นสีขาวที่จะเป็นด้านๆแบบนี้แล้วก็เป็นวัสดุที่
ใช่ ใช่ครับผม วัสดุพิเศษ
กันรอยขีดข่วน
ใช่ครับผมแล้วก็
ครับ ลบออกได้
ตัวช่องใส่ micro เอส ดี card กับช่องใส่ซิมของตัว Butterfly เนี่ย
ครับ ครับ
จะเปลี่ยนเป็นการแงะออกมาใช้เล็บแงะตรงช่องนี้ออกมาได้เลย
แงะออกมา อื ม ครับ ฮะ
นะครับนี่นะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือตัว Butterfly สอง
ก็จะเป็นถาด ครับ
เนี่ยโดดเด่นในแง่แง่ของการกันน้ำด้วย
อืมรุ่นนี้กันน้ำ
นะครับ ใช่ แล้วก็คือตรงจุกเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมียางมียางอยู่ด้วยนะครับ
ครับ อ๋อฮะซีลอยู่ ถ้าเราปิดให้สนิทนะครับตรงนี้ก็กันน้ำแล้ว
ใช่ ปิดเข้าไปแล้วก็ มาตรฐานกันน้ำตัวนี้อยู่ที่
ครับ
ไอ พี หกสิบเจ็ด
อืมครับ
นะครับก็คือกันน้ำลึกได้ ห้าสิบ เมตรหนึ่งสามสิบ
อืม
นาทีเอ้ย
เราก็สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะ
หนึ่ง
มีช่องลำโพงด้วยสามารถกันน้ำได้ขนาดนั้น
ใช่ก็คือข้างในมันก็จะมีการซีล
อ๋อ
ตัวกันน้ำของเขาไว้
ครับ
นะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาในตัว Butterfly ก็คือตัวเซ็นเซอร์อินฟราเรด
อา
เช่นเดียวกับตัวในตัว เอ็ม แปด ก็คือเราสามารถเอาเครื่องเนี่ยไปคุมทีวีได้
ครับ ครับเป็นรีโมทคอนโทรลครับ
นะครับคุมเคเบิลใช่ ครับ ข้างล่างก็เป็นช่องเสียบหูฟังกับช่องพอร์ต ยู เอส บี เหมือนเดิมปกตินะครับ
ครับฝาหลังถอดไม่ได้ใช่ไหมครับรุ่นนี้
ฝาหลังถอดไม่ได้เช่นเดียวกัน
อ๋อครับ
ใช่ นะครับ ส่วนสเปคภายในของเครื่องทั้งสองรุ่นเนี่ยจะใช้เป็น
ครับ
ซี พี ยู Snapdragon
เหมือนกันเลยทั้งสองรุ่น
แปดศูนย์หนึ่งใช่สองจุดห้า
ครับ
กิกะเฮิรตซ์ เป็น Quad Core
ครับ
นะครับ แล้วก็ตัวน้ำหนักของตัว Butterfly สองเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กรัม
ครับ
ความหนาจะอยู่ประมาณ เก้าจุดเก้าเก้า มิลนะครับ ในขณะที่ตัว
อืม
อี แปด เนี่ยน้ำหนักจะลงลดลงมาหน่อยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กรัม
ครับ
ขนาดจะอยู่ที่ เก้าจุดแปดห้า มิลลิเมตร
ใกล้เคียงกันค่อนข้างมากนะฮะ
ใกล้เคียงกัน
น้ำหนักต่างกัน
ใช่
ห้า กรัม แทบจะแยกไม่ออก
แต่ว่าถ้าไปเทียบกับตัว เอ็ม แปด เนี่ย เอ็ม แปด จะบางกว่า อือหือนะครับแล้ว
อืม ตัวนี้ก็ความหนาเกือบ หนึ่ง เซนติเมตร นะพูดง่ายๆ เก้าจุดแปด
ใช่
กับ เก้าจุดเก้า สังเกตดูแล้วใน สอง เครื่องมีลักษณะค่อนข้างใกล้เคียงกันเยอะนะครับสเปคก็เหมือนเหมือนกันเลยแตกต่างที่ว่ามีกล้อง
ใช่ครับผม เหมือนกันใช่
อ่าสองตัว
มีกล้องสองตัวแล้วก็เป็นกล้องตัวเดียว
อ่าในรุ่นนี้
อือหือ
ใช่ครับ แล้วรุ่นนี้กันน้ำนะ แล้วก็มีฟังก์ชันอื่นเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยเท่านั้นเองแสดงว่าลักษณะภายในจะต้องมีอะไรที่แตกต่างกันหรือเปล่าครับ
ใช่ ครับผม อืมโดยโดยปกติตัว
ซอฟต์แวร์
เอช ที ซี เนี่ยจะพัฒนาตัวซอฟต์แวร์ข้างในที่มาคล้ายเคียงกันก็คือตัวข้างในเนี่ยจะเป็น
อืมฮะ
interface ที่เรียกว่า Sense หก
ครับ
นะครับ
อ๋อ
ก็คือในหน้าหลักเนี่ยเราสามารถลากมาด้านข้าง
ครับ
ก็คือจะเป็นหน้าไฮไลท์หน้าตรงนี้ก็คือ
ครับ
การรวม feed โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆมานะครับ
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็นโดดเด่นก็คือตัว Fitbit ตัวเครื่องเนี่ยมันจะรองรับการนับจำนวนก้าวด้วยนะครับ
อืม อืม
หรือถ้าเรามีอุปกรณ์ที่เป็น wearable device ก็สามารถเอามาแล้วก็
ครับ
sync ร่วมกันได้
อืม
นะครับ ก็คือมีมีมีด้วยกันทั้งคู่
มีทั้งสองรุ่นครับ
ใช่ อีกจุดหนึ่งก็คือตัว Zoe Camera
ครับ
ก็คือตัวกล้องเนี่ยนะครับ อันนี้ตอนตอนนี้ เอช ที ซี กำลังพัฒนาเป็นแพลตฟอร์มขึ้นมาเป็นแพลตฟอร์ม
อือฮึ
Zoe
อือฮึ
ก็คือคล้ายๆกับการที่เราถ่ายภาพแล้วแชร์ไปใน Instagram แต่ว่าอันนี้
อืม
เอช ที ซี จะใช้การพัฒนาอีกแบบหนึ่งก็คือการเป็นการถ่ายภาพและแชร์วิดีโอนะครับ
ครับ
ก็คือเราสามารถนำภาพนิ่งหลาย
อ๋อ
ๆ ภาพเนี่ยมันร้อยเป็นวิดีโอแล้วก็แชร์ให้เพื่อนเพื่อนดูได้นะครับ
อืม
ก็คือเป็นภายใต้แพลตฟอร์มของ
อืม
Zoe อันนี้
ครับ
นะครับ นอกจากนี้ตัวกล้องอย่างที่บอกว่า ตัวนี้มันจะมีความสามารถพิเศษตรงที่มันสามารถถ่ายกล้องคู่ได้นะครับ
ครับ
พวกความสามารถอย่างตัว Dual Camera ที่ถ่ายภาพมาเป็นภาพสามมิติอย่างเงี้ยก็ยังมีอยู่
ครับ
นะครับ เนี่ยเราสามารถเข้าไปตั้ง
อ่า
edit ได้
ตั้งค่าเรียบร้อย ครับ ด้วยความที่มันเป็นกล้องสองตัวนี่แหละ มันก็เลยสร้างให้เกิดมิติภาพขึ้นมาได้
ใช่ ทำมิติเป็นภาพสามมิติได้เงี้ยนะครับ
ครับ อ๋อเนี่ยมองรอบๆได้
มันก็จะ
แล้วก็ใส่ลูกเล่นอื่นๆนะครับ
ใช่ ใช่ก็ยังมีแบบ
ลงไปได้ อ่า
ใส่ season อันนี้อือใส่หิมะใช่
อ่าใส่หิมะ ใส่อะไรโปรยๆร่วงๆลงมา
ก็ยังก็คือคงความสามารถในตัวเอ็ม
อ่า ครับ
วัน เอ็ม แปด มาทั้งหมดนะครับ
ครับ
อือหือ นี่ ก็
ซึ่งรุ่นนี้ก็ทำได้เหมือนกัน
ก็ทำได้เหมือนกันในในส่วนของการใส่เอฟเฟกต์ต่างๆอ่าฮะแต่ว่าในเรื่องของมิติใช่
อืม เอฟเฟกต์แต่ว่าเรื่องของมิติคงทำไม่ได้ เพราะว่ามีกล้องเดียว
ใช่ แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยมันยังไม่ได้ทำให้ถ่ายวิดีโอ
ครับ
โฟร์ เค ได้ ก็คือยังอยู่ที่พันวิดีโอตัวที่
อืม
พันแปดสิบพีก็คือเป็น
พันแปดสิบพีนะครับ
Full เอช ดี ปกตินะครับแล้วก็นอกจากนี้มันก็จะมีแบบพวก
ครับ
Kid Mode ไว้ให้ลูกใช้งานอะไรเงี้ยเวลามี
อืม อืม
Car Mode ก็คือ
อืม
เวลาเราขับรถอยู่มันก็จะกลายเป็น ตัว
ครับ
ตัวใหญ่ๆมาแล้วก็เราสามารถกดไอ้นี่ได้เลย
อา ครับ
นะครับ
มันก็จะอำนวยความสะดวกเราให้เราเห็นแล้วก็ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะ
ใช่
เพราะว่าเป็นไอคอนที่ใหญ่ขึ้น
ใช่ ครับผมอือฮึ
โทรได้ง่ายนะ หรือว่าจัดการกับสิ่งที่
อือฮึ ครับผม
โทรศัพท์เตือนมาได้ง่ายขึ้น
แล้วก็ ทั้งสองรุ่นเนี่ยยังมากับตัว เอช ที ซี dot view dot view ก็คือตัวเคสที่เวลาเราปิดหน้าจอลงไปแล้วเวลามีสายเรียกเข้ามีอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ ครับ
มันก็ยังโชว์หน้าจออยู่เป็นในลักษณะของ
อืม
แปด บิต
ครับ
ที่เป็นจุดๆ ถ้าจำกันได้นะครับ
ใช่ๆๆครับ
ก็คือรองรับทั้งคู่ แต่ว่า ทั้งสองรุ่นเนี่ยมันไม่สามารถเอามาใช้ด้วยกันได้อยู่แล้วอืมก็คือต้องเป็น
อืมก็จะมีเฉพาะของแต่ละรุ่นของมันเองใช่ไหมครับ
ของแต่ละรุ่นไปใช่
ตัวนั้นก็คือจำหน่ายแยกออกมา
ใช่ครับผม
ครับ
แล้วก็ เนี่ยส่วนที่เหลือบางพวกไอตัว Ultra Ultra Power Saving ก็ยังมีอยู่ที่เป็นตัวประหยัดแบต
อืม ครับ
ก็มีด้วยกันทั้งคู่นะครับอือหือ
ครับ อืม อ่า ก็ต้องดูแล้วล่ะว่าความแตกต่างนั้นค่อนข้างจะน้อยแต่ว่า
มันมันน้อยใช่
มันก็ถือว่า อ่า ถ้าจะเลือกรุ่นมือถือให้ตรงกับความต้องการมากที่สุดเนี่ยนะครับ
อือหือ
บางคนอยากได้มือถือที่กันน้ำ
ก็ลองเลือกดู กันน้ำ ใช่
บางคนอยากได้กล้องที่มันมีมิติมากขึ้นเนี่ยนะครับรุ่นนี้น่าสนใจ
อือหือมันมันก็จะกลายเป็นตัวนี้รุ่นนี้ที่น่าสนใจแต่ว่าถ้า
ใช่ครับแล้วเรื่องระบบเสียงล่ะครับ มัลติมีเดีย
ระบบเสียงก็คือยังเป็น BoomSound ด้วยกันทั้งคู่นะครับ
อืม เหมือนกันเลย
ก็คือเสียงตัว
ครับ
เวลาใช้งานเนี่ยลำโพงมันหันหน้าเข้าหาผู้ใช้อยู่แล้วมันก็
อื ม
เสียงที่ออกมามันก็ค่อนข้างทรงพลังนะครับอือหือตัวตัวนี้จะใช้เป็นลำโพงของ
ครับ
เจ บี แอล แล้ว
ครับ
แต่ว่าอันนี้ก็คือยังเป็นของ เอช ที ซี เดิมอยู่
อื
ก็คือก่อนหน้านี้
ม
เอช ที ซี ทำกับ Beats แต่ว่าตอนนี้เลิกแล้วก็คืออือหือ
ครับใช่ ครับ เอาล่ะ
ใช่
เราก็พอจะเห็นความแตกต่างแล้วล่ะว่าจริงๆการอัพขึ้นมาของรุ่นนี้นะ
ครับผม
มันก็เพิ่มอะไรหลายอย่างขึ้นมาที่พอจะเพิ่มราคาค่างวดขึ้นมา
อือหือ ใช่
แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมาตั้งแต่ต้นปีเป็นอย่างดีก็มีการแตกลายออกมาเป็นสองรุ่นนี้นะครับ
ใช่ ครับผม อือหือ
แล้วก็ลองดูว่าท่านผู้ชมสนใจรุ่นไหนมากกว่ากันนะถ้ายังไม่เคยลองมือถือค่าย
ใช่ อือหือ
เอช ที ซี เลยนะครับก็ลองไปจับสัมผัสดูว่า
ครับผม
มีความถนัดมากน้อยแค่ไหน
ใช่
หรือว่าตอนนี้ถ้าเกิดใช้ เอ็ม แปด อยู่ล่ะ คิดว่าควรจะเปลี่ยนเป็น
ถ้าใช้ M
สอง รุ่นนี้ไหมหรือว่ายังไง เพราะว่าใกล้เคียงกันมากอืม
คือถ้า ถ้าถ้าจาก เอ็ม แปด จะลดลงมาใช้
เออ
อี แปด ก็น่าจะไม่ใช่อยู่แล้ว
อืม ไม่ควรเออ
แต่ว่าถ้าต้องการมือถือที่แบบกันน้ำหรืออะไรเงี้ย
อืม
จะจะเปลี่ยนมาเป็น Butterfly สอง ก็ดูน่าสนใจนะครับอืมแต่ว่าด้วยการใช้งานที่แบบมันเป็นแบบเดิมอยู่แล้วแหละก็น่าจะชินกันอืม
อืม อืม ครับ อืม ครับอ่ะล่ะก็ลองเลือกแล้วก็ตัดสินใจดู นี่ก็เป็นข้อมูลนะครับที่มีมาให้
ครับผม
ราคาจำหน่ายแล้วก็รู้ไปแล้ว เดี๋ยวสีที่มีจำหน่ายเนี่ย รุ่นไหนที่มีสีแดงนะครับ
ตัวนี้ตัว Butterfly สอง
ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
จะมีสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีขาวนะครับส่วน
อ๋อ อ๋อสีค่อนข้างแรงทีเดียว สีดำไม่มีเหรอครับรุ่นนี้
ใช่ไม่มีครับ
อ๋อครับ
อืมส่วน
ข้างหน้าสีขาวถ้าให้สังเกตดูนะ
อ่าฮะ
ตรงนี้จะเป็นสีขาวแบบใสๆเงาๆนะค่อนข้างสวยงามมากทีเดียวส่วนรุ่นนี้ล่ะครับ
ใสๆใช่ อือฮึขนาดตัวนี้จะมีสองสีก็เป็นสีขาว
มีสีอะไรบ้าง ครับ ครับ
กับสีดำดำมันจะออกเทาๆเล็กน้อยนะครับอือฮึ
อืม อ๋อ ครับ เอาล่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกนะครับ ในช่วงปลายปีแล้วก็ช่วงเทศกาลแบบนี้
ครับ
หลายๆค่ายมือถือก็น่าจะออกมือถือมากระตุ้นตลาดกันพอสมควรนะ
ใช่
ไม่เว้นแม้กระทั่งค่ายดังที่เพิ่งจะเปิดตัวมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดมาเหมือนกัน
อือฮึ ครับผม
แล้วก็มีอุปกรณ์ Gadget Device ให้ได้ตอบสนองความต้องการกัน โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ย
ครับผม
สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ ก็มักจะมีเรื่องของสุขภาพใช่ไหมฮะ
ตัว วัดเก้าใช่
นับก้าวเรื่องของการจัดการกับชีวิตต่างๆมี
นับเก้า อือฮึการ อือฮึ
wearable device อย่างที่คุณแพทบอก
ใช่ก็คือต้องไปใช้งานควบคู่กันแหละแต่ว่าอันนี้ก็คือจะบรรจุมาอยู่ในเครื่องด้วยเลยอือฮึ
อืม ครับ ครับ อันนี้ใช้กับ wearable device เอ่อ รุ่นไหนอะไรยังไงก็ได้ใช่ไหมฮะ
ก็คือรุ่นที่รองรับ Android ก็คือใช้ได้หมดเพราะเพราะทั้งสองตัวมันใช้
อืมครับ
Android ตัว
ครับ
สี่จุดสี่จุดสี่ อยู่แล้ว
ครับ
นะครับอือฮึ
ล่าสุดเลยใช่ไหม KitKat ใช่ไหมครับ
ใช่ ครับผม
ถ้าเป็นของ เอช ที ซี เองมีอุปกรณ์ wearable device เองด้วยหรือเปล่าครับตอนนี้
ตอนนี้ HTC ยังไม่ได้พัฒนาตัวนี้ขึ้นมาก็จะใช้ไป
อืม ก็จะมุ่งเน้นตลาดสมาร์ทโฟนก่อนเนาะ
ใช่ก็อย่างตอนนี้ก็เป็นพันธมิตรกับตัว
ครับ
Fitbit อยู่ Fitbit ก็จะมีเป็นสายรัดข้อมือของเขาอยู่แล้วนะครับอือฮึ
อืม ครับ ครับเอาละลองดู เชื่อว่าแฟนๆ เอช ที ซี เห็น สอง รุ่นนี้ก็คงจะอยากได้เหมือนกัน ถ้าได้ติดตาม
ใช่
เอช ที ซี มาช่วงระยะหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณคุณแพทที่มาให้ข้อมูลกับเรามากครับขอบคุณครับ
ครับผม ได้ครับ
ในช่วงท้ายของรายการนะครับ เราจะมาจับสลากหาผู้โชคดีที่ทำตามกติกาโดยการกดไลค์และแชร์รูปที่ผมถ่ายคู่กับเสื้อยืดจากโอลิมปัสครับ และผู้โชคดีที่จะได้รับรางวัลได้แก่ ตันตันตัน เลือกมาเพียงหนึ่งชื่อเท่านั้นนะครับ ผู้ที่ใช้นามใน Facebook ว่าคุณขวัญสนโสพลครับ ทางทีมงานจะติดต่อกลับไปนะครับ แต่สำหรับสัปดาห์นี้เราก็มีของมาฝากท่านผู้ชมเช่นเดิมครับ เป็นตุ๊กตานก สีสันสดใสจากเจมาตัวนี้ครับ ท่านผู้ชมอยากร่วมสนุกกับเรานะครับ เข้าไปใน Facebook ค้นหาคำว่า Digital to Go เข้าไปกดไลค์และแชร์รูปที่ผมถ่ายคู่กับตุ๊กตานกตัวนี้ ท่านผู้ชมก็สามารถเป็นผู้โชคดีได้รับตุ๊กตานกตัวนี้ไปกอดเช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้เวลารายการหมดแล้ว ผมรณชาติทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ